คลิปที่แล้วเนี่ยเปลี่ยนสเตอร์แหวนไปแล้ว สเตอร์แหวน สี่ศูนย์สี่ แล้วก็ใส่โซ่ใหญ่ สี่ศูนย์สี่ ใส่บาร์สามสิบครับ ใส่บาร์สติน สามสิบ นิ้วยาวสุด ตัวนี้งานแท้ Made in Brazil มีรอยหน่อยครับอันนี้ โซ่รอยน้ำมัน แล้วก็ใส่โซ่ครับ โซ่ตัด หลังเหลี่ยม สี่ศูนย์สี่ ใช้ สี่สิบสามจุดห้า ฟันครับ มีวิธีการใส่ครับโซ่นี้ เครื่องที่สเตอร์แหวนเนี่ยจะใส่ไม่เหมือนสเตอร์เฟือง ใส่โซ่เข้าไปในร่องบาร์ สักครึ่งหนึ่งครับ ใส่โซ่ลงบาร์สักครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใส่ไปในร่องแหวน ให้แหวนลงก่อนแล้วก็แต่งโซ่ทีหลังครับ โซ่ใหญ่ใช้ดีครับ ยืดยืดช้าโซ่ใหญ่มันจะยืดช้า นี่คือข้อดีของโซ่ใหญ่